นะครับ ย้อนกลับไปก่อนที่จะเจอทรานส์ฟอร์มเนี่ยฤดูกาล ฤดูกาลนั้นนะประสบปัญหาคือทั่วทุกภูมิภาคอาจจะเจอเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลกัน นะครับเพลี้ยกระโดดแล้วทำให้เขาไม่ได้ข้าวเลย แต่พอเรามาใช้ทรานส์ฟอร์มไปปุ๊บเนี่ยนะก็คือ ได้ผลผลิตที่ดีขึ้น ตอนนั้นคือผมไม่ได้บอกใครเลยนะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีเขาเรียกว่ามีแนวคิดของตัวเองอะความเชื่อในการใช้ผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดเอ่ยอะไรอย่างนี้แต่ผมมีพี่น้องที่ทำอาชีพรถ รถเกี่ยวข้าวพอเขาได้มาเกี่ยวข้าวเราเนี่ยข้าวเราสมบูรณ์ดีแล้วเขาเนี่ยก็ทำนาด้วยเหมือนกันพอเห็นเราได้ใช้เขาก็ถามเองนะเนี่ยชาวบ้านมันก็ถามกันปากต่อปากว่าเอาอะไรมาฉีดถึงได้ข้าวดีเงี้ยก็เกิดจากการ ใช้ดีแหละบอกต่อกันเขาก็เลยแบ่งเราไปใช้คนละชุดคนละสองขวดสามขวด ตอนนี้มันกระจายไปในวงกว้างครับ ใช้ง่ายครับ ผมจะใช้ทรานส์ฟอร์มเนี่ยสูตรหนึ่งนี่จะใช้ได้ตั้งแต่ตอนแช่เมล็ดพันธุ์ข้าว นะครับแช่เมล็ดพันธุ์ก่อนหว่านฉีดพร้อมยาคุมด้วยสูตรหนึ่งใช้ตั้งแต่ข้าวหนึ่งเดือนได้ พอระยะสองเดือนข้าวท้องข้าวหกสิบวันเนี่ยจะบวกกันทั้งสองสูตร สูตรสองก็จะมาเติมในพวกธาตุรองเสริมเกี่ยวกับเรื่องความสมบูรณ์การเพิ่มอัตราท้อง ทำให้ข้าวออกรวงสม่ำเสมอดี นะครับแล้วก็ มาจบด้วยตัวสูตรสองในระยะช่วงที่ข้าวออกออกหมดแล้ว เติมเติมเมล็ดใสรวงได้น้ำหนักได้แป้งเพิ่มได้ปริมาณผลผลิตที่เพิ่มก็จะจบที่สองขวดนี้เลย ข้าวเวลาเราหว่านลงพื้นไปเนี่ยข้าวมันจะ งอกดี งอกดีหมายความว่ามันจะหนีพวกหญ้าในนาได้เร็วขึ้นโตเร็วแตกต่างกว่าแปลงข้างเคียงอ่ะทรานส์ฟอร์มนะครับมีส่วนลดต้นทุนในเรื่องสารกำจัดวัชพืชกำจัดศัตรูพืชในแปลงนาอัตราการฉีดที่ซ้ำบ่อยเนี่ยลดได้ได้เยอะเหมือนกัน ลดอัตราการจ้างงานของแรงงานที่ผมจะต้องจ้างเข้ามาช่วยในแปลงทั้งหมดเนี่ยร่วมร้อยไร่เนี่ย ต่อครั้งได้เยอะมากนะครับในเรื่องที่ประทับใจเด่นสุดเลยก็คือเรื่องเรื่องการลดต้นทุนปุ๋ยเม็ดดีกว่า เพราะเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในจำนวนมากอย่างร้อยไร่เนี่ยทั่วไปเขาก็ใช้เป็นร้อยลูกแหละยันฤดูการเก็บเกี่ยวอาจจะร้อยหนึ่งลดลงมาเหลือเจ็ดสิบลูกเนี่ย ถือว่าลดได้เป็นสามสิบลูกเนี่ยถ้าคูณ ลูกละห้าร้อยเนี่ยลดมาได้เป็นหมื่นห้าเลยนะต่อครั้งพ่อค้าชมเกี่ยวกับเรื่องค่าความชื้น โดยทั่วไปเนี่ยของเกษตรกรเจ้าอื่นเนี่ย ปัญหาของเขาก็คือความชื้นสูงราคาต่อเกวียนนะได้ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย สูงสุดก็ เจ็ดพันแปดร้อย เต็มที่นะครับ แต่พอผมใช้ทรานส์ฟอร์มเข้าไปเนี่ย ค่าความชื้นดีราคาข้าวเราได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ยเลย แปดพันหนึ่งร้อย แปดพันสองร้อย อะไรประมาณนี้อาจจะได้แพงกว่าเขาประมาณต่อเกวียนนะครับประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน ก็ได้ราคาดีกว่าเขา ไร่ละเกวียนเหมือนกันแต่เหลือกำไรไม่เท่ากันครับแล้วถ้าเป็นคุณจะเลือกอะไร